เราจะไปด้านบนนั้นกันนะครับต่อเดี๋ยวนี้
นี้เราจะมีพิธีที่ยิ่งใหญ่คือเปิดสกายบังคับใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือ
กะทิสดอร่อยแน่ๆเลยเพราะเมื่อตอนเพลก็ได้ขายปกติจะดีมากเลยนะจะเดินเข้าเดินออกก็สบายไม่ต้องไปเบียดไม่ต้องไปแย่งไม่ต้องไปชิงใครนะครับ ถ่ายภาพก็สนุก ภาพก็สวย ไม่ต้องมีใครมาแย่งพื้นที่แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนใช้เวลามากนะครับถ้ามากันเยอะๆนี่โอ้โห ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ถ่ายจะหมดเวลาแล้วตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายเสียดายอีกนะ มาวัน
ตาย
ว่ากันก็ได้ครับ รวมเป็นสังคติ มันไม่ตก เดี๋ยวนี้ที่ปัญหา มันเป็น